กลางเมืองที่รถไม่เคยหยุดวิ่ง มีตึกกระจกสูงแวววาวตั้งอยู่ ผู้คนเรียกมันว่าตึกที่ให้โอกาสและความสำเร็จ ใครได้ทำงานที่นี่เหมือนชีวิตกำลังก้าวสู่บทใหม่ที่สดใส ไม่มีใครเอะใจเลยว่าเบื้องหลังเงาแสงเหล่านั้นคืออะไร การชายวัย 32 ปีทำงานหนักเพื่อหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ เขาได้งานในตึกนี้จากคำชักชวนของเพื่อนเก่า ทุกคนบอกว่าที่นี่คือบริษัทที่ดีที่สุด เงินดี สวัสดิการดี อนาคตดี เขาเชื่อเต็มใจ เพราะชีวิตที่ผ่านมาล้มเหลวมากพอแล้ว วันที่ก้าวเข้าไปในตึก การรู้สึกเหมือนโลกกำลังเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่กี่วันเขาก็เริ่มเห็นบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง การทำงานที่นี่ไม่ใช่แค่งานธรรมดา แต่เป็นการปั้นตัวตนใหม่ ให้พนักงานเชื่อฟังผู้บริหารอย่างไม่มีเงื่อนไข ทุกเช้าต้องเข้าห้องประชุมขนาดใหญ่ เพื่อฟังคำพูดซ้ำๆว่า ถ้าคุณอยากมีอนาคต คุณต้องอยู่ภายใต้ระเบียบของเรา ใครขัดคำสั่งจะถูกเรียกเข้าห้องกระจกชั้นล่างสุด ห้องที่มีไฟสว่างจ้า และเสียงคำพูดกดดันซ้ำๆ จนคนออกมาแบบหมดชีวิตชีวา ความคิดของทุกคนถูกควบคุมให้มุ่งทำงานที่ไม่ถูกต้อง ตั้งแต่ปิดข้อมูลทางการเงิน ไปจนถึงช่วยปั้นภาพบริษัทให้ไร้ที่ติ การไม่อยากทำแต่ก็ไม่กล้าลาออก เพราะหนี้สินที่บ้านกำลังกดคอ วันหนึ่ง เขาพบแฟ้มเอกสารซ่อนอยู่ในลิ้นชักโต๊ะทำงาน เป็นรายชื่อคนที่ถูกทำให้เชื่อฟังในตึกนี้ รวมถึงเพื่อนเก่าที่ชวนเขามาทำงานด้วย แต่ชื่อเพื่อนคนนี้ติดเครื่องหมายเสียสภาพไว้ด้านหลัง การเริ่มสั่น เขารู้ว่าตึกนี้ไม่ใช่บริษัท แต่เป็นเครื่องจักรบังคับผู้คนที่ใช้ความหวังของมนุษย์เป็นตัวล่อ เขาตัดสินใจรวบรวมหลักฐาน และชวนเพื่อนร่วมงานที่ยังพอมีสติหลงเหลืออยู่ไม่กี่คน ร่วมมือกันเปิดโปง ทั้งกลัว ทั้งลังเล แต่ทุกคนรู้ดีว่าถ้ายังอยู่ต่อไป ชีวิตจะค่อยๆ ถูกกลืนหายไปเหมือนเพื่อนเก่าของการ คืนฝนตกหนัก พวกเขาใช้โอกาสที่ระบบไฟในตึกติดขัด แอบดึงข้อมูลทั้งหมดลงไดรฟ์เล็กๆ แล้วหลบหนีออกหลังตึก แต่ขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งฝ่าฝน การหยุดหันกลับไปมองตึกนั้นอีกครั้ง เขารู้ว่าถ้าเขาไม่กลับไปยับยั้งระบบควบคุมในห้องกระจก คนอีกหลายสิบคนจะยังติดอยู่ เขาตัดสินใจวิ่งกลับเข้าไปคนเดียว ปิดระบบทั้งหมดด้วยมือของเขาเอง แม้รู้ว่าอาจโดนจับได้ทุกวินาที เสียงสัญญาณดังลั่น คนที่ถูกควบคุมในตึกเริ่มฟื้นคืนสติ พวกเขาวิ่งออกมาจากตึกขณะที่ไฟทั้งหมดดับลง ก่อนที่ระบบจะยึดตัวเขาไว้ เมื่อฝนหยุด ตำรวจก็มาถึงและเข้าควบคุมพื้นที่ ตึกกระจกถูกปิดถาวร ข่าวออกไปทั่ว แต่ไม่มีใครพบตัวการอีกเลย หลายเดือนต่อมา เพื่อนร่วมงานที่รอดออกมา มักกลับมายืนมองซากตึกทุกครั้งที่เหนื่อยล้า พวกเขารู้ดีว่าถ้าไม่ใช่เพราะการ ทุกคนคงยังติดอยู่ในกรงที่ดูเหมือนความสำเร็จ บางคืนมีคนได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่ในซากตึก คล้ายคนกำลังตรวจตราเหมือนเดิม ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร แต่ทุกคนรู้ว่าเขาไม่เคยทิ้งพวกเขาเลย